ขออนุญาตเร่งมือให้หน่อยนะคะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่หนึ่งค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สองครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่ 3 ค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่ 4 ค่ะ
ผู้นำเสนอพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอ้พลอยพร้อมไหมคะ คณะกรรมการพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาเลยนะคะ
กรรมการจ๋า
Be number one
NSRU
มาเร็วจ้า
BNSRU
ร่วมขับเคลื่อนสังคม
พร้อมปูพรมต้านยา
ร่วมพัฒนาเยาวชน
สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
เพลงพินประธานชมรม
ลูกเม้นรองประธานชมรม
พอกรรมการฝ่ายกิจกรรมและประชาสัมพันธ์
หมีผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
ชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ก่อตั้งขึ้นด้วยแรงศรัทธาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ทรงมีความห่วงใยต่อประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชน ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จึงได้น้อมนำพระปณิธานมาจัดตั้งชมรม To Be Number One ภายใต้คำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จัดตั้งชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ขึ้นเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2548
ชมรมของเราตั้งอยู่ณอาคาร 8 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ชมรมของเราดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ มีกิจกรรมที่สอดคล้องตามหลักยุทธศาสตร์ของโครงการ มีรายละเอียดวัตถุประสงค์งบประมาณระยะเวลาเป้าหมาย และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ชมรมของเรามีเป้าหมายขึ้นระดับดีเด่นในปี 2568
เงินในปี 2570
ระดับทองในปี 2574
ระดับเพชรในปี 2579
และระดับยอดเพชรในปี 2587
ชมรมของเรามีการดำเนินงานตามหลัก3กและ3ยกที่1กกรรมการ มีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์นำโดยนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์คณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมนำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยรัตน์ปราณีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณะกรรมการบริหารชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มีการสรรหาวิธีการโดยเป็นที่ยอมรับของสมาชิกทุกคน มีโครงสร้างหน้าที่รับผิดชอบที่ชัดเจน เป็นตัวแทนสมาชิกครอบคลุมทั้งองค์กร มีระเบียบปฏิบัติและข้อบังคับสำหรับคณะกรรมการเช่น การเข้าร่วมประชุมวาระการปฏิบัติหน้าที่ อีกทั้งยังมีการจัดเก็บสถิติในทุกปีการศึกษา โดยปี 2568 มีสมาชิกร่วมกันทั้งหมด 6,710 คน
ข้อที่ 2กกองทุน ชมรมของเรามีบัญชีกองทุนชื่อชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มีระเบียบการเบิกจ่าย มีการบริหารจัดการกองทุน โดยการระดมทุน การหมุนเวียนทุน และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชมรม โดยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน และที่ขาดไม่ได้เลยคือผู้ใหญ่ใจดีใจดีที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด แบ่งเป็นการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ 70%สำนักงานสาธารณสุข 20%และจากสมาชิกอีก 10%กอที่ 3กกิจกรรม ชมรมของเราจัดกิจกรรมสอดคล้องตามหลักยุทธศาสตร์หลักของโครงการ มีการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมสอดคล้องตามความต้องการของสมาชิกในชมรม กิจกรรมสุดว้าวว้าวว้าวกิจกรรมประกวดนักศึกษาต้นแบบ NSRU Ambassador 2024 กิจกรรมกีฬาสี To Be Sport Day มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ สมาชิกมีความพึงพอใจอยู่ที่ร้อยละ 90
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมที่สมาชิกสนใจต้องการเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกชมรมเช่น กิจกรรมสร้างกระแสประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิกชมรม To Be Number One NSRU สมาชิกชมรมได้ร่วมสร้างกระแสให้รู้จักชมรม To Be Number One มากยิ่งขึ้น กิจกรรมดนตรีจิตอาสาเพื่อการรณรงค์ด้านสุขภาพโดยชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์สมาชิกชมรมมีความกล้าแสดงออกมีน้ำใจจิตอาสาห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมชมรม To Be Number One NSRU ก้าวท้าใจซีซั่น5เปิดประสบการณ์การออกกำลังกายเพื่อห่างไกลยาเสพติด สมาชิกชมรมมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ใช้เวลาว่างอย่างเกิดประโยชน์ กิจกรรมอบรมแกนนำต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษารุ่นที่ 1 กิจกรรมให้ความรู้เรื่องเพศวัยทีนวัยใสห่างไกลโรคติดต่อ สมาชิกชมรมมีความรู้ความเข้าใจโรคติดต่อทางเพศ มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงใช้เวลาว่างอย่างเกิดประโยชน์
กิจกรรมที่ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและดี เช่น กิจกรรมคัดเลือกนักศึกษาต้นแบบ NSRU Ambassador 2024 สมาชิกในชมรมได้พัฒนาตนเองอย่างมั่นคงเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์จิตใจและจิตสำนึก เป็นต้นแบบคนเก่งและดีให้แก่เพื่อนสมาชิกในชมรม กิจกรรม NSRU To Be Number One Garena Outreach พิชิตเกมพิชิตใจ สมาชิกในชมรมได้พัฒนาตนเอง มีทักษะกระบวนการคิด รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย กิจกรรม NSRU ถวายเทียนจำนำพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษา สมาชิกในชมรมได้ปฏิบัติตนตามวิถีพุทธที่ดี เนื่องในวันสำคัญทางศาสนา ตามวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม กิจกรรม NSRU To Be Number One ปฏิบัติธรรมนำสุขเสริมสร้างสติสมาธิและปัญญา สมาชิกในชมรมได้นำหลักธรรมคำสั่งสอนมาปรับใช้กับการศึกษา และในชีวิตประจำวัน กิจกรรม To Be ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจใส่หมวกกันน็อกสมาชิกในชมรมได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นคนเก่งและดี ปฏิบัติตามกฎระเบียบจราจร ในยุทธศาสตร์นี้สมาชิกมีความพึงพอใจไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 สมาชิกของชมรมเราได้เข้าร่วมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในการเสด็จเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน To Be Number One จังหวัดนครสวรรค์
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน กิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้สามารถช่วยเหลือผู้อื่นเช่น กิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำ To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์สืบสานพระปณิธานด้วยแนวคิดวิศวกรสังคมสมาชิกในชมรมได้พัฒนาตนเองและเพื่อนสมาชิก
วิศวกรสังคม
เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนรวมถึงเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมแกนนำ To Be จิตอาสาเนื่องในวันแม่แห่งชาติสมาชิกช่วยชมรมได้สร้างความสุขและจิตสำนึกที่ดีมีจิตสาธารณะ สร้างประโยชน์ให้กับสังคมชุมชนและประเทศชาติ กิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศทางทะเล CSR คืนความสะอาดให้หาดจอมเทียนสะอาดสวยอย่างยั่งยืน สมาชิกชมรมได้ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นการสร้างสุขภาวะที่ดี สามารถใช้ชีวิตปกติในสังคมได้อย่างมีความสุข และกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในระหว่างคณะพยอมเกม สมาชิกชมรมมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรง รวมถึงเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ชมรมศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ดำเนินงานภายใต้แนวคิดที่ว่าปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาและพัฒนา EQ
EQ
นำทีมโดยดิฉันผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ ห้องศูนย์เพื่อนใจเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา ก่อนเข้ารับบริการสมาชิกจะต้องสแกน QR code เพื่อเก็บรวบรวมเป็นสถิติในการเข้าใช้บริการ จากการเก็บรวบรวมพบว่าสมาชิกเข้าใช้บริการในด้านของการเรียน 52%ด้านของความรัก 23%ด้านของการเงิน 15%และด้านครอบครัวอีก 10%
ชมรมของเราได้ดำเนินงานและผลักดันสมาชิกให้เข้าโครงการใครติดยายกมือขึ้น โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เข้าสู่ระบบการคัดกรอง 2. กรณีพบสารเสพติด ส่งบำบัดโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ 3. ทำการถอนพิษรักษา 4. ฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจ 5. รับเข้าศึกษาต่อตามนโยบายท่านอธิการบดี คืนคนดีสู่ราชภัฏ
สู่ราชภัฏ
ราชภัฏ
ซึ่งในยุทธศาสตร์นี้สมาชิกมีความพึงพอใจไม่น้อยกว่า90%สมาชิกชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ปลอดสารเสพติด 100%
100%
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเรามีชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษาเป็นต้นแบบ และได้เข้าร่วมสนับสนุนในการประกวดผลงานในครั้งนี้ ชมรมของเราจะสนับสนุนและจัดกิจกรรมร่วมกับชมรมเครือข่ายเดิมไม่น้อยกว่าปีละ 2 ครั้ง มีการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกแกนนำชมรมเครือข่ายเดิม โดยการถ่ายทอดความรู้เทคนิคและประสบการณ์การทำโครงงาน To Be Number One ชมรมของเราสนับสนุนสร้างเครือข่าย MOU 10 ชมรม และพัฒนาชมรมเข้าประกวดระดับภาค 2 ชมรม มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในทุกภาคส่วนไปเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาในการร่วมสนับสนุนงบประมาณและเข้าร่วมกิจกรรม ชมรม To Be Number One NSRU ได้รับการสนับสนุนกิจกรรมก้าวท้าใจจากศูนย์สุขภาพที่ 3
ชมรมของเรามีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 มีการติดตามประเมินผลและนำประโยชน์มาใช้ในการจัดกิจกรรมและพัฒนาชมรม
ป้าหมายการพัฒนาเครือข่ายในอนาคต ชมรมของเรามีแผนที่จะพัฒนาเครือข่ายทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด ในแต่ละปีไม่ต่ำกว่าปีละ 10 ชมรม ในยุทธศาสตร์นี้สมาชิกมีความพึงพอใจอยู่ที่ร้อยละ 80 รางวัลของชมรมที่พวกเราภาคภูมิใจ ชมรมของเราได้รับคัดเลือกจากจังหวัดนครสวรรค์ให้เข้าร่วมการประกวดชมรม To be Number One ระดับอาชีวศึกษาระดับอุดมศึกษาระดับภาคเหนือ ณ จังหวัดเชียงใหม่ และชมรมของเราก็ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขันรอบตัดสินระดับประเทศณ Impact Arena เมืองทองธานีในปี 2566 และในปี 2567
ชมรม To be Number One NSRU ได้รับรางวัล 10 อันดับยอดสมาชิกกิจกรรมก้าวท้าใจกระทรวงสาธารณสุขมากที่สุดระดับภาคเหนือ
ผลงานและรางวัลที่พวกเราภาคภูมิใจ ดิฉันผู้จัดการศูนย์เพื่อใจได้รับรางวัลชนะเลิศนักศึกษาต้นแบบ NSRU Ambassador 2024
ผมรองประธานชมรมได้รับการคัดเลือกเป็นประธานรุ่นที่ 1 สาขาวิชาการประถมศึกษา
ดิฉันประธานชมรมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นักศึกษาต้นแบบ NSRU Ambassador 2024
และดิฉันได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งในงานประเพณีลอยกระทง
สมาชิกศิษย์เก่าที่ประสบผลสำเร็จและน่าภาคภูมิใจ พี่พันธ์สมาชิกชมรมคว้ารางวัลที่ 1 การประกวดนางสาวไทยนครสวรรค์ประจำปี 2567
นางสาวพิมาพรบัวเสนาสมาชิกชมรมได้รับเหรียญเงินจากธรรมศาสตร์เกมนักกีฬากีฬาประเภทเดิน 5,000 เมตรหญิง
รางวัลภายนอกชมรม ชมรมของเรามีการนำผลงานของชมรมออกไปเผยแพร่ขยายผล เพื่อประโยชน์ของชมรมหน่วยงานและองค์กรอื่นๆ สมาชิกในชมรมได้ปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมให้เป็นคนเก่งและดี ห่างไกลจากยาเสพติด และอีกทั้งยังช่วยเผยแพร่ความสามารถของเพื่อนสมาชิกในชมรม มีผู้มาศึกษาดูงานโดยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่า
ความภาคภูมิใจของชมรมได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากผู้บริหารผู้ใหญ่ใจดีในมหาวิทยาลัย รวมถึงจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนบริษัทห้างร้านภายใต้คำขวัญที่ว่าเด็กคิด
เด็กทำ
เด็กนำ
ผู้ใหญ่หนุน
เป้าหมายการพัฒนาเครือข่ายในอนาคต ชมรมของเรามีการพัฒนาทั้งระยะสั้นและระยะยาวในแต่ละปีมีการจัดกิจกรรมไม่ต่ำกว่า 6 ครั้ง สมาชิกในชมรมใช้สื่อโซเชียลมีเดียเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนสมาชิก
การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำหรือสมาชิกชมรมอย่างต่อเนื่อง เช่นส่งสมาชิกเข้าร่วมโครงการค่ายพัฒนาทักษะผู้นำนิสิตนักศึกษาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถาบันอุดมศึกษาณมหาวิทยาลัยนเรศวร
การจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาข้อมูลระบบสมาชิกให้เป็นปัจจุบันทุกปี คณะกรรมการมีการปรับเปลี่ยนตามวาระและความเหมาะสม
พวกเราชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be Number One ที่ทรงมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะในพระราชกรณียกิจโครงการนี้เป็นอย่างมาก จนทำให้ประสบผลสำเร็จ ซึ่งสามารถวัดผลได้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ และอีกทั้งพระองค์ยังทรงประทานโอกาสอันดีงามให้แก่พวกเรา
ชมรม To be Number One NSRU เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ขอบคุณค่ะ